สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้มาหาเพื่อนอานนท์ มาเด็ดพริกช่วย <laughs> เลี้ยงข้าวไปกับเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง ช่องบ่าวเอิกลาวใต้
น้องมึงยังเฮ็ดคลิปอยู่บ่
เฮ็ดคือกัน
กูบ่ค่อยเห็น ปกติสิเห็นผ่านอยู่ดอกใน YouTube ในหยังกะ
กะเพราหมู พี่นนท์ทำกับข้าว
ฮะ
กะเพรา
ตัวไหน
ไม่ พี่แขกให้ทำกับข้าวกิน
อ๋อ ให้พี่แขกทำเลย พี่ยังไม่ค่อยหิว ทำอะไรก็ทำไปเลย
สวัสดีหนึ่งท่านครับ กำลังเข้ามารับชม วันนี้มาเด็ดพริกช่วยเพื่อน
เฮ็ดงานก่อน ออเดอร์มาแล้ว
เด็ดบักพริกครับพี่น้องเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube บ่าวเอิกลาวใต้เนาะ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่น้อง อยู่ อ๋อ ฝากส่ง Super Thanks ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเนาะ ขอ Super Thanks ก็ได้ ขอคนละหนึ่งไลก์หนึ่งแชร์ เป็นจั่งใดมาอยู่นี่ เงินเดือนดีบ่
บ่อนนี้เขาให้วันละสี่ร้อย
โอ้ สี่ร้อย
สี่ร้อยกินนำเขา เอ้ย กิน กินเบิด กินข้าวสามคาบ
โอ้
ตีไปอะ คาบละห้าสิบหกสิบ เอ้า ก็ตีไปว่าห้าร้อยกว่าบาท กินค่าแรงอะ กูว่าอยากเฮ็ดหยัง อยากเฮ็ดหยังกินก็ได้ในครัว มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดกินโลด
โอ้ ดีเนาะ
จั่งซี้แหละนี่ ไผอยากเฮ็ดหยังก็กินนี่ เฮ็ดหยังก็ไปกิน บางทีก็ มีกับข้าวกับน้ำก็ไปหาซื้อเนื้อซื้อหยังมาเฮ็ดกินกันเอง
โอ้
ซื้อบ่อยอยู่ดอกกูก็ มื้อใดอยากก็หาออกเงินกัน
ไกลบ่กับตลาดวะเขตนี้
นะใกล้ใกล้นี่
จักคนคนงานอยู่นี่
เจ็ดคน สิมีพาร์ตไทม์มาคน คน คนหนึ่งมื้อแลง
อืม
ช่วงแลงคนหนึ่ง ลูก ลูกสาวของเอื้อยแขกหั้น
อืม
แฟนเลาก็ที่ไปรับหั้นแหละ
ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีคนชมเลย <laughs>